สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ <laughs> นั่งกวมอันนี้เลย พาข้าวเลยพี่น้อง กล่องโฟมนะจ๊ะ กล่องโฟม ฉันมีโต๊ะบัญชาการใหม่ มื้อนี้ก็มีต้มยำนะคะ ตำอิดตำต้นว่าสิฟ้าวกินเด้ ตักราดแล้ว บัดนี้คิดขึ้นได้ว่าจะต้องมาอวดเพื่อนๆนะ เฮ็ดต้มยำที่ทำงานนะจ๊ะ แต่ว่าขายบ่ออกเนาะ ต้มยำแบบฝรั่งนะคะ ต้มยำน้ำข้นแบบฝรั่ง มึง ช้อนสี่ห้าอันพี่น้อง <laughs> สามอันพุ้น มึง มันก็มีไก่ อันใส่อันนมเทียมบ้านนี่ นมเทียมสำหรับเฮ็ดอาหารนะจ๊ะ แล้วก็มีอันเห็ด อันแชมปิญองน้อยๆนะ เข้มข้นนัวพี่น้อง ไหนๆก็กินแล้วมันก็ต้องออกคลิปเนาะ เอ้ย แมงวัน <laughs> นอร์เวย์มีแมงวันพี่น้อง หน้าฮ้อนแมงวันโตบักน้อย โตเท่านิ้วโป้ง งึดหลาย ธรรมดาก็บ่มีดอก วันนี้ก็ชุดสวยๆจากแอนบูติเกนนะคะ มา ฟ้าวกินฟ้าวแล้วค่ะ มีหยังก็ลงไปโลดพี่น้อง คลิป เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้ว สิมีเฮ็ดหยังก็ช้อนใหญ่นี่ บ่เข้าใจ เด้อจ้ะ อกไก่เด้ เฮ็ดต้มยำ บ่แม่นยำแม่นหยังดอกมื้อนี้ กินแบบรวบรัดตัดตอนเนี่ยพี่น้อง ไปจ้ะ นั่งขัดสมาธิกวมเลย ทำเองกินเองนะ เลงพอนะพี่น้อง แต่น้อยๆลูกก็มักๆเด้ เมนูนี่ พอเขาใหญ่ขึ้น เปลี่ยนไปเนาะ บ่มักเซ้ย ต้องซดน้ำพี่น้อง เอา แมงวัน แซ่บ มันก็บ่ท่อส้มตำปลาร้าดอกเนาะ แต่ว่ามันก็แซ่บ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ต้มยำน้ำข้นเนี่ย สุดยอดพี่น้อง เห็ด อ๋อ มันบ่เผ็ดเด้อจ้ะ แต่ว่ามันเป็นสีนี่ เฮ็ดให้ฝรั่งเนาะ ก็เผ็ดบ่ได้ล่ะ เห็นบ่ ขายบ่ออก ก็ดีอยู่ เขาก็ให้อาหารกลับมากินบ้าน ขายบ่ออก <laughs> ตึกที่เฮ็ดงานน่ะจ้ะ เขาบ่ให้อันคนนอกเข้าไปกินอาหารเด้ มีแต่คนที่เฮ็ดงานอยู่ในนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงานข้าราชการ หน่วยงานข้าราชการต่างๆ บ้านเฮาก็เอิ้นที่ว่าการอำเภอแหละพี่น้อง ธรรมดาแม่บังอรน่ะฝึกงานอยู่ศึกษาผู้ใหญ่ แต่ว่าเขาย้ายแม่บังอรมาซอยอยู่นี่ อำเภอ ที่ว่าการอำเภอ ว้าว ฝีมือเจ้าของเนาะ ก็ต้องแซ่บเลยนะ ลูกๆ กลับไปอยู่บ้านพ่อมื้อนี้ จั่งได้เฮ็ดคลิป ถ้าเขาอยู่เฮ็ดบ่ได้ดอกจ้ะคลิป เวลาที่เป็นส่วนตัวมีหน่อยเหลือเกิน ก็ต้องมุ่งทุกประเด็นพุ่งไปข้างหน้า แซ่บ จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ ว่าติ บอกพี่น้อง กินโลด เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยลดหุ่นเนาะ วันนี้กินไปก่อน นวลเนียน เปรี้ยวน้ำมะขามเปียกนิดๆ หวานหน่อยๆ เพราะหัวหอมใหญ่ แล้วก็นวลเนียนด้วยนมอันข้น นมข้นนอร์เวย์ นมปรุงอาหารหวา ที่นอร์เวย์เขาจะมีแยกประเภทนมหลายอย่างคือบ้านเฮาล่ะ นมเปรี้ยว นมปรุงอาหาร นมดื่มก็จะมีสามหรือสี่ระดับไขมัน แล้วก็จะมีนมสำหรับคนที่แพ้นมอีกนะพี่น้อง ส่วนใหญ่คนที่แพ้นมนี่จะแพ้กลูโตสในนม ถ้าเข้าใจถูกนะ คิดว่า เขาก็ ถ้านมสำหรับคนแพ้นม เขาก็จะดึงกลูโตสออกก่อน บอกเป็นหลักการพุ้นเด้ เฮีย เฮีย คำนี้พี่น้อง ซดอีกจักคำกันนะ น้ำ สดชื่นพี่น้อง ผมจูลงไปในชามข้าวแล้ว นวลเนียน แซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มาฝอยมาเว้า โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่บังอรด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แฮปปี้